มหากาพย์หนูอลิส
ทำไมเสียงน้องเป็นงั้นน่ะ
อลิสมี stun อลิสชอบพี่ยอน
เออ เสียงเข้มมากลูก
อลิสชอบพี่ยอน
เออ
พี่ยอนชมว่า skin สวยอลิสเลยให้รางวัล
นี่แน่ นี่แน่เออได้โปรดเอาเสียงเดิมอลิสกลับมาที
พี่ยอนดู skin อลิสซิ
นั่นป้อมเขานะอลิส
ลัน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 ลาลัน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 ลา
เป็นเพลงที่สดใสมากเลยอลิส skin ส้วยดีดิน้องสาว
โอ ยได้โปรดอย่าทำลายอลิสอลิสเป็นแค่ support ผู้น่ารักและบอบบาง
อืม มานี่
<laughs> โอ้ยพี่เวเลสช่วยหนูด้วยโอ
มานี่ มานี่แน่
้ ย
โทษทีนะพี่ช่วยไม่ทัน
พี่ยอนเห็น skin หนูสวยกะจะมาหยอกหนูอย่างเดียวเลยมันไม่ดีนะพี่ยอน
ฮีโร่มาแล้ว บวกเพื่อนบวกเอาอลิสก่อนเลยเพื่อน
ถึงอลิสจะเป็น support ที่ตัวเล็กน่ารักน่าหยอกแต่อลิสก็ไม่เคยกลัวเมื่อมี teamfight ไปแล้วนะพี่เวเลสอ่ะในช็อตสุดท้ายถึงจะเหลือแค่หนูกับพี่เวเลสแต่หนูก็ไม่กลัวเพราะฝ่ายนั้นเหลือแค่โตโร่คนเดียวเขาไม่เรียกว่าหมาหมู่เขาเรียกว่าพลังพิตภาพ
ตายซะเถอะตายซะเถอะตายซะเถอะตาย มา โดนลุม มา มา พลังมิตรภาพ
และก็ชนะได้ด้วย skin สุดสวยของอลิสและก็น้ำเสียงอันนุ่มนวลของอลิส
skin นี้มีแจกฟรีแค่ทำกิจกรรมภายในเกม
และก็ได้เหรียญทอง support <laughs>
เป็นน้ำเสียงหัวเราะที่สุดยอดน่ารัก